กรรมที่แก้ยากสุดก็คือหลงดีเนี่ย จะมีสำนวนว่าไอ้พวกบ้าดีเมาดีหลงดีหรือพวกติดดีอะไรก็แล้วแต่นะ เอ้ามันไม่ดีเหรอไอ้ไอ้ที่ได้ที่บ้าดีที่เป็นคนดีไม่ดีมันดี แต่มันไม่พ้นทุกข์เนี่ย แล้วเอ่อแล้วมันเป็นกรรมอยู่ในชั้นมานะหรือว่าชั้น ชั้นอัตตาตัวตนนะใคร รู้จักไอ้ไอ้สังโยชน์อ่ะสังโยชน์มันอยู่ข้อที่แปดเลยนะไอ้ชั้นของมานะเนี่ย ซึ่งมันผู้ที่เป็นอรหันต์เท่านั้นนะผู้ที่ถึงขั้นอรหันต์น่ะ ถึงมันจะมันถึงจะจะได้แต่ว่าที่จะเอามาให้ทำเนี่ยอยากให้คนเป็นอรหันต์เลยไม่ <laughs> ต้องการให้พวกเราปฏิบัติไปถึงอรหันต์หรือเปล่าแต่ว่าต้องการอยากจะให้เราเห็นว่าปลายทาง ที่ไปสุดคืออะไร แล้วเราทำไป ไปแล้วมันถึงแบบไหนยังไงแค่นั้นเองนะ ซึ่งมันก็สามารถจะแก้ได้ด้วยมรรคแปดพื้นฐานเดิมเรานี่แหละก็คือกรรมฐานไอ้สี่สิบอย่างที่เล่ามาทั้งหมดนั่นแหละนะ แต่ว่าสิ่งที่จะเล่าให้ฟังเนี่ยเพื่อจะให้ ได้เห็นภาพของภาพรวมทั้งหมดซึ่งจะมาอ่าก็เรียกว่ามาแมท <laughs> มาแมทกันแล้วก็มาแมทริกกันอ่ะอ่า ให้ฟังอีกอีก เป็น เรื่องของแก้กรรมนี่แหละก็คือไอ้การแก้ทุกข์เนี่ยนะ สำหรับหลายคนอาจจะ ฟังมายังไม่ครบเรื่องว่าฟังไอ้คลิปนี้เป็นคลิปแรกเนี่ยก็ต้องขออภัยว่ามันมันลงไปลึกลงไปอีกหน่อยหนึ่งก่อนอ่าถ้าใครอยากจะแล้วก็ต้องกลับไปฟังตั้งแต่ไอ้ซีรีส์แก้กรรมมา <laughs> ประมาณสัก สิบกว่าคลิปที่ผ่านมาเนี่ยเพราะว่าเอ่อไม่สามารถหลวงพ่อไม่สามารถที่จะลงไปในคลิปเดียวได้ทั้งหมดหรอก เนื่องจากว่าในประเด็นหรือในหัวข้อแต่ละหัวข้อเนี่ยมัน มันใกล้เคียงกันนะแล้วก็ถ้าใครอยากจะ เอ่อเข้าใจหรือว่าอยากจะแก้กรรมกันได้จริงๆเนี่ยต้องมาพูดคุยกันว่าพื้นฐานของเราเป็นยังไงแล้วก็พอฟังคลิปของหลวงพ่อมาสักระยะหนึ่งแล้วมันเป็นยังไงแล้วเราอยากจะต้องมาหากัน มามาคุยกันว่าหลวงพ่อไม่รู้ว่าพื้นฐานของของเราขนาดไหน ซึ่งอยากจะทำให้มันลึกลงไปอยู่แต่ว่ามันจะออกจากดราม่าหน่อยมันมันออกในเอ่อ ระโหฐานหรือว่าทั่วๆไปไม่ได้มันต้องออกใน เฉพาะคน เฉพาะคนหรือเฉพาะกลุ่มซึ่งกลุ่มเนี่ยก็ยังยากอยู่เพราะว่าแต่ละคนมันมีเขาเรียกว่า ฐานของธรรมะไม่ไม่เหมือนกัน ซึ่ง แต่ว่าสิ่งที่มันที่เล่ามาทั้งหมดเนี่ยของหลวงพ่อเรามันเป็นธรรมะกลางๆสำหรับทุกคนถ้าใครฟังแล้ว สามารถที่จะเข้าใจได้และเอาไปปฏิบัติแล้วเห็นได้เลยเนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่คุณมีวาสนามัน